ກາບທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂນດກໍຍັງຢູ່ທີ່ບຸນພະທາດນາງລາວຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສອງ ແລະ ງານພະທາດນາງລາວນີ້ເພິ່ນຈະຈັດປະມານສອງມື້ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໂນດມາແຕ່ມື້ວານນີ້ແຫຼະ. ດຽວມື້ນີ້ຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທີ່ວ່າເພິ່ນຈະເອົາຄ້ອນຄຳສາບແຕ່ສະໄໝບູຮານພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຶ້ນມາ. ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດໃນການເອົາຄ້ອນຖັງຂຶ້ນມາຈາກແມ່ນ້ຳ ຫຼືວ່າຈາກລຳຫ້ວຍຢູ່ເຄີໆເນາະ ກັບພະທາດນາງລາວຢູ່ທາງຫຼັງນີ້ແຫຼະ. ໃນງານມື້ນີ້ນີ້ເພິ່ນຈະມີການຈູດບັ້ງໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີການຈູດບັ້ງໄຟໄດ໋ຢູ່ພະທາດນາງລາວນີ້. ນີ້ກໍຄືຫາງບັ້ງໄຟພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກໍຄືຫາງບັ້ງໄຟ. ຕົວນີ້ຈະຈູດບັ້ງໄຟແສນເດ້ ເພິ່ນຈະເອົາຫຼັກເສົາໄຟລົງມາຕັ້ງເນາະ. ໂອ້ ເຮັດແບບວ່າຄັກຂະໜາດ ເຫັນບໍ່? ເປັນແບບຊີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລະຈະມີອັນຫາງບັ້ງໄຟໝື່ນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບັ້ງໄຟແສນນີ້ຈະມີປະມານສອງບັ້ງ ເພິ່ນຈະຈູດແຕ່ວ່າຕອນເປີດງານກັບປິດງານເທົ່ານັ້ນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ກໍຄືບັ້ງໄຟໝື່ນພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນກະກຽມທີ່ຈະຈູດໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກະບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ກ່ອນຈະໄດ້ອັນຈູດບັ້ງໄຟພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ອັນລອງຮູຊະກ່ອນເດ້ ເຫັນບໍ່ເນາະ. ຕ້ອງໄດ້ລອງຮູແລ້ວກະກຽມ. ໂອ້ ໂຕນີ້ບັ້ງໄຟໝື່ນບໍ່?
ແມ່ນ. 12 ກິໂລ.
ປະມານຈັກໂລວະ?
12 ໂລ.
12 ໂລ. ແມ່ນ. ໂອ້ ທີມງານໄດ້ນີ້ນະ ມາແຕ່
ຕາມເສື້ອເລີຍ.
ຕາມເສື້ອເລີຍ.
ໂດຍ.
ໃຊ່ໆ ໂອ້ ເພິ່ນໄປຕະຫຼອດເນາະ ເຄີຍເຫັນຢູ່ເນາະ ໄປຕະຫຼອດເນາະ. ມື້ບັ້ງໄຟໝື່ນມີຈັກບັ້ງ?
20 ກວ່າບັ້ງ.
20 ກວ່າບັ້ງ. ແມ່ນ. ບັ້ງໄຟແສນເດ້?
ບັ້ງໄຟແສນສອງບັ້ງ.
ສອງບັ້ງ.
ແມ່ນ. ໂອ້ 24 ກິໂລເດ້.
24 ກິໂລເນາະ. ໂອ້ 24 ກິໂລ ສີ່ບັ້ງ.
ແມ່ນ.
บัง 6 โลกับ20
เดี๋ยวติดตามและรับชมไปนำกันพี่น้องมื้อแลงแหละเนาะเพิ่นสิเตรียมจูดประมาณบ่เกินบ่ายโมงเนาะ นี่โอ้บั้งไฟเพิ่น บั้งน้อยก็มีเนาะ รวมๆแล้วประมาณ50บั้งพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่น เอามาในมื้อนี้ โตคักสุดก็คือบั้งไฟแสนนี่แหละพี่น้องเนาะ ที่อยู่เคอๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่เพิ่นจะจุดบั้งไฟแสนหลายพี่น้อง ถ้าว่า บั้งไฟล้านเนี่ยก็ต้องไปทางบ้านผาโพพี่น้องจะหลายเนาะบั้งไฟล้านเนาะ บั้งไฟแสนนี่ก็คือทีมงาน แดนพญาซีโคตรพี่น้องที่ว่าเพิ่นเอามาจุดมื้อนี้เนาะค่ายบั้งไฟแสนแดนพญาซีโคตรนี่ได้ เนาะ นี่ โอ้ไฟแสน
ทางภาควันทังอภิวาเทมัน อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปุสังเสอยุธิยากำไก่ฟ้าแดนแก้วเป็นเทพโสภเทนองปัจจุธามีภูมิเทวดา อากาสาเทวดาเป็นเขากัตเทพพระเจ้าอนักษาพุทธเสมหาโพธิแก้วโปลาจุลามณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองโปตาชาโคคาคอคาไว้ รัตนามาเป็นหลักเป็นฐานนาแห่คนนาทางเข้าไป ใหญ่อยู่ในเมืองนวังต่อไปอันนี้ก็หาย
นั้นเงิน ค้อนทางตัวทื่อชาบแช่งเอาไปเต็งไว้แล้ว
ไปไว้แล้วจะทราบจะแจ้งไม่มีแต่คนหังคนมีคนหลังคนโลยบาดนี้
ยาคู่ขี้หอมนางเต็งไว้อยู่เด้เอา ขึ้นเมื่อแต่ปีกายเนี่ยตัวนี้ค้อน
ค่อนทาง
เงินค้อนคำ
ส้มตั้มจังนะ
ฮะอยู่ตรงหน้าบ่
เอ้าตั้มใช่เกิด
ตัวนี้แม่นค้อนถัง ทองพี่น้องเนาะ กับค้อนถังเงิน
ส้มนะส้ม สูง
โดยเนี่ยเพิ่นสิแห่ไปวัดบ่เนี่ย
แห่เข้าวัด
แห่เข้าวัดพระธาตุนางลาวเนาะ โดย โอ้พี่น้องเอาตอนนี้เพิ่นจะเอาค้อนถังเงินกับค้อนถังทองเนาะ เอาเข้าไปที่วัดพระธาตุนางลาวได้พี่น้องเนาะ
ครูบาเพิ่นไปก่อนเด้
วางนั่นแม่นวางแขกผู้ใหญ่ที่ว่าเขานั่งเบิ่งงานบั้งไฟในมื้อนี้พี่น้องเนาะเบิ่งพุ่น น้องขี้ต้มนี่น่าจะแม่นข้างหน้าบ่โดนแหละเป็นบวกอยู่นี่เนาะน้องขี้ต้มนี่ ถ้าว่าบั้งไฟไผบ่ขึ้นหรือว่าขึ้นก็จะมาลงอยู่นี่แหละเนาะ คักเนาะวางนี่เนาะโอ้ วางนี่คือแม่นวางนั่ง VIP <laughs> สบายดีสบายดีล่ะสบายดี สบายดี <laughs> มานั่งเบิ่งบั้งไฟ มาแต่บ้านเด้อเนี่ย
บ้านธาตุ
บ้านธาตุบ้านธาตุนี่เนาะ บ้านเจ้าภาพเลยเนาะ <laughs> นี่เห็นบอกเกิดไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นบั้งไฟหมื่น หรือว่าบั้งไฟ12 กิโล วังนี้วังจูดหน่อยเนาะ สิจูดอยู่นี่เลยนี่สอดเอา บังไฟแสนก็สอดอยู่นี่บ่เมื่อกี้นี่
บังไฟแสนใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าโอ
ใช้นั้น
้
ใช้หม้อไฟก็ได้
ใช้หม้อไฟก็ได้ใช้ไฟฟ้าเอาเลย
แม่นเพิ่นให้เพิ่นจูด
เพิ่นจูดอยู่พุ่นเลยเนาะบังไฟแสน
ทีมงานไปจูดอยู่เซตโมเนาะ
แม่นแล้ว
ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานขายบังไฟแสนเนี่ยพญาสุโข มาแต่ท่าแขก
พญาชีโคตร
ครับ
เพิ่นมาทุกๆปีได้เซตะมวกนะเห็นเพิ่นอยู่ เห็นอยู่
เอาเลยก้อยลงมาเอาทุกคนเลยวันนี้เอานี้เลยสองบ้างพร้อมกันเลยได้บัดนี้เฮ็ดนี่เอามัดกันเลย เฮ็ด นี่เอาเฮ็ด3 4เอาพร้อมพร้อมพร้อม ครับ 2
อ่ะพี่น้องเนาะบางนี่ก็วังที่ว่าเพิ่นกะเกียมบั้งไฟที่ว่าจะจูดในมื้อนี้ ยังมีหลายๆคนเนาะยังมีอีกหลายๆบั้งที่ว่ากะเกียมไม่จูด นี่ก็คือการคัดหูบั้งไฟพี่น้องเนาะการคัดหูบั้งไฟแต่ว่ามื้อนี้เรียบร้อยเพิ่นอัดไปหมดแล้ว มื้อนี้เพิ่น มาคัดหูบั้งไฟคือว่าเกียมที่จะไปจูด
เป็นมือกูคนได้
อ่ะพี่น้องเอ๋ยนี่ก็คืองานบุญบั้งไฟอยู่ที่บ้านฐานนางลาวเนาะอยู่วังนี่ก็เป็นวังกาเกียมบั้งไฟที่ว่าจะไปจูดอีกจักน้อยเนาะคนกาเกียมร้อยเพิ่นก็จะไปจูดอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ บั้งไฟที่ว่าใหญ่สุดในมื้อนี้ก็คือบั้งไฟแสนจะมีประมาณ2บั้งเนาะ มื้อนี้ที่ว่าจะจูดพี่น้อง อยู่วังสร้างเพิ่นคัดนี่จะเป็นบั้งไฟหมื่นเนาะประมาณ10ปลายกว่าโล พี่น้องประมาณ10ปลายโลเป็นวังที่ว่าเพิ่นกาเกียมเนาะกาเกียมแย่บั้งไฟคัดหูบั้งไฟ อันนี้มันยังมันอันนี้เขาห้องยัง
ต่อช็อตจุด บอลระเบิด
แทกเนาะ
แม่น
ตัวสอด เวลาเขาจะจุดเอาตัวนี้เขาไปก้อนมันบ่
แม่นช็อตมันไหลลงแล้วมันจะขึ้น
นี่ พี่น้องให้บอกเนาะเป็นสนวนแบบที่ได้คู่มือนี่บ่แม่นได้คือแต่ก่อน <laughs> การเห็นบังไฟก็คือว่า ทันสมัยขึ้นกว่าเก่าบ่คือแต่กี้บ่คือสมัยแต่กี้อ้าว จุดเลยเนาะนี่ เอาไปแล้วนี่นี่ก็คือบังไฟหมื่น ไปแล้ว จูดพร้อมกัน <laughs> บั้งไฟไผขึ้นบ่ขึ้นก็ต้องได้ลงขี้ต้มพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือประเพณีทางนี้เนาะ ม่วนๆ ແບບວ່າມາມ່ວນມາຊື່ນນຳກັນເນາະ.
ເອົາເຈ້ລົງບໍ່ບາດນີ້? ເບຣກດີເນາະ.
ນີ້ນະ ຂອງຂີ້ຄວາຍນີ້
ວາງເອົາລົງແມ່ນ <laughs> ບັ້ງຄວາຍບັ້ງງົວແມ່ນ ຢູ່ຫວ່າງນີ້ເນາະ. ບວກຂີ້ຕົມນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດໄວ້ພີ່ນ້ອງ ບວກຂີ້ຕົມເປັນບວກຂີ້ຕົມທຳມະຊາດເດ້ເນາະ ຢູ່ຫວ່າງນີ້ເນາະ ເປັນບວກຂີ້ຕົມທຳມະຊາດ ກໍຄືບວກຄວາຍພີ່ນ້ອງຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂນໂນ່ບໍ່? ໜອງຄວາຍເນາະ ໜອງຄວາຍເດ້ ຄວາຍນອນບ້ານນີ້ ເຊື່ອປະແດະເນາະ.
ໃຈວັງໆ ມີເຫຼວຫຼັງຫາເພີ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ສຳລັບເອົາລົງອີ່ຕົມນີ້ແລ້ວ ແຕ່ຄະນະຮັບຜິດຊອບໂຍນຄົນເຮົາເລີຍເດີ. <laughs> ອັນນີ້ມີໄດ້ພາກສ່ວນອັນຍໍເພິ່ນລົງຂີ້ຕົມນີ້ນ້ອງກະກາຍ.
ເບິ່ງມາຊື້ນ້ຳໃສ່ເພິ່ນກ່ອນ.
ເພິ່ນມີແຕ່ເລັກນ້ອຍອັນນີ້ ຜູ້ເຊີກໍມີເນາະ. ມາແຕ່ຊິເລີນີ້ ມາແຕ່ເມືອງບຸລີ
ມາແຕ່ເມືອງວິລາ.
ອໍ ຄືອັນຫາຍເອົາໂລດນີ້ນະ.
ຫາຍເອົາເລີຍໄດ໋.
ນີ້ໄດ໋
ລູກຄ້າຊື້ເອງ.
ຊື້ເອງ.
ຈະໄດ້ສຳລັບພີ່ບໍ່ໂລດບໍ່?
ອໍ ຟຣີເລີຍບໍ່ນີ້ນະ. ມາຈາກຊິເລີນີ້?
ມາແຕ່ບ້ານບຸ້ງ.
ມາແຕ່ບ້ານບຸ້ງ. ໂອ້ ຄືດີແທ້ເນາະ.
ເອົາດີແລ້ວເນາະ.
ມາແຈກຟຣີ. ໂອ້ ໄດ້ບຸນນຳກັນ ໄດ້ບຸນນຳກັນ. ໂອ້ ເອົາ
ເອົາເລີຍເດີ ຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ກິນນຳດຽວ. ອັນນີ້ຈະເປັນໂອລ້ຽງບໍ່?
ກາເຟນົມ.
ກາເຟນົມເນາະ.
ກັບຫຍັງ?
ກັບນ້ຳອ້ອຍ.
ກັບອ້ອຍ.
ນ້ຳອ້ອຍ. ກາເຟນົມກັບນ້ຳອ້ອຍ.
ກາເຟນົມກັບນ້ຳອ້ອຍ.
ເອົາ ເລີ່ມມາຮ້ອນໆ ກໍບໍລິການເລີຍ ຕັກເອົາເອງ ບີບເອົາເອງເລີຍ.
ໂດຍ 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 ເອົາເອງ.
ທີມງານບ້ານບຸ້ງຄຳ
ມາແຈກນ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ຫວ່າງນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃກ້ໆກັບອັນທາດນາງລາວ ຫຼືວ່າງານບຸນນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະເຂົ້າມາແຈກນ້ຳໄດ໋. ບາງກຸ່ມເພິ່ນກໍມາແຈກເປັນຂອງກິນ ກໍຄືເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ ພີ່ນ້ອງ ກໍມີເນາະ ເປັນຂອງກິນນີ້. ບາງບ່ອນ ບາງກຸ່ມເພິ່ນກໍມາແຈກນ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊັ່ນຄືມີນ້ຳອ້ອຍ ກາເຟນົມ.
ເຮັດນັບ ເຮັດ
ຖືກແລ້ວ ໄປເບິ່ງກັນ ຖືກແລ້ວ.
ໄປຄັກເນາະ.
ພ້ອມບໍ່? ເຮືອນພັກຂັນເພັດນຳໂຊກ ພ້ອມບໍ່? ພ້ອມແລ້ວ ນັບຖອຍຫຼັງນຳກັນ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ. ໄປແວ່ງໆ ມີຫຼຽວຫຼັງຈັກບາດບາດນີ້.